ครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 ก็จะเริ่มพัฒนาเป็นหลักสูตรแล้ว ถ้าพัฒนาเป็นหลักสูตรหรือจะเป็น non degree ก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเราสามารถพัฒนาตัว non degree เนี่ยให้ define ตัวเราชัดเจนนะครับ เราก็จะเรียกว่าเป็น non degree ที่เราเรียกว่า reinventing university ถ้าได้ก็จะได้ 2 ล้านบาทนะครับ อันนี้คือจุดจบที่เราจะขอทุนในเดือนมิถุนายนครับ ก็ที่ไปประชุมมาจะเป็นลักษณะนี้ครับ
เข้าใจกันไหม
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้พัฒนารายวิชา แล้วก็ปรับไป เพราะว่าถ้าจริง ๆ แล้วอย่างผู้ประกอบการอย่างที่อาจารย์สุดาบอกคือมันปรับได้เลย แล้วก็จริงๆในโมเดลนั้นน่ะก็คือไม่ว่าจะเป็น Lean Model หรือว่า BCG Business Model ก็ได้เนี้ยค่ะ คือให้เด็กมี mindset ทางด้านนี้ แล้วก็ควบรวมกับเรื่องของตัวการจัดการทรัพยากรเข้าไปด้วย
ใช่ครับ
มันก็จะเห็นว่าเด็กเรามีความแตกต่างจากคนอื่นแน่ๆด้วยรายวิชานี้
ผมว่าอันดับแรกเลยต้อง change mindset ของอาจารย์เราก่อน อาจารย์ของเราถ้าไม่รู้เนี่ยเสร็จเลย
ใช่ใช่
ใช่
มันจะถ่ายทอดกับเด็กได้ไง
ถูก
จูนคนขับรถให้ดีก่อนนะแล้วก็